อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาเล่นเกม Machinarium กันนะคะ ลองเปิดไฟก่อนเนาะ ในอันนี้เป็น part ที่ห้านะคะ ยังไงก็เราที่เราพูดไว้ใน part ที่สี่อาจจะยังไม่จบใน part นี้นะคะ เพราะว่าเกมมันยาวนิดนึง มันยังมีปริศนาอีกนะคะ พอเราพอเราทำการ แต่มันก็ใกล้จะจบแล้ว แต่พอเราทำการปลดระเบิดอ้าวปิดทำไมอะโลก ให้เข้าไปข้างใน เราต้องปลดระเบิดก่อน ไม่งั้นที่หอคอยแห่งนี้จะระเบิดเป็นจุนเลยนะคะผูกเชือกกัน โอเคผูกเรียบร้อยอ่ะ นี่ใส่ไว้ตรงนี้สิลูก เราก็จะทำการเดินกลับไปนะคะ ยกคันโยกขึ้น ให้เจ้าตัวดูดออกมา <laughs> ก็จะทำการดึงเจ้านั่นจนพังเลยนะคะ โอเค เราต้องไปปลดชนวนระเบิดก่อน ไม่งั้นที่นี่จะระเบิดเป็นจุน พร้อมนะปึ๊บ อ่ะ แกว่งแกว่ง ออกก่อน เออ ขอส่องก่อนนะ สามนี่ C ใช่ไหมอืม โอเค อ่าระเบิดอยู่แล้วนะคะ โอเค กลับขึ้นไป อ่ะ ปีนสิลูก อึ๊บ อึ๊บ กระดึบ กระดึบขึ้นไปนะ กระดึบ กระดึบ จากนั้นเราก็ต้องไปที่ห้อง ห้อง เนี่ย เก็บไม่ได้เหรอ อืม แล้วลิฟต์นี่ใช้ได้ไหม ใช้ได้ด้วยแฮะ กลับไปชั้นเดิม เนี่ย ต้องหาอีกอันหนึ่ง อันเนี้ยมาก่อนอะทำยังไงดี เราจะไปหาจากไหนดี เพราะว่าเราอยู่ที่ชั้นนี้แล้วใช่ไหม มันต้องมีทางเซ่ งั้นต้องขึ้นมาข้างบนก่อนละกัน <coughs> โอเค อ้าว คนนี้เหมือนเอเลี่ยนเลยอะ คุยกับเขาหน่อย อ๋อ นี่ไงเล่าในเรื่องให้ฟังนะคะ แล้วลึกความหลัง กำลังทำความสะอาดกับแฟนอยู่นะคะ ทำความสะอาดที่นี่ ลุงแกก็อ่านหนังสือไป โอ้ หยิบเครื่อง อุ๊ย ดูเขาทำลายสิ ดูด <laughs> นี่ไง ที่เราทำไมเราถึงไปโผล่ที่นอกเมืองได้ใช่ไหม เจ้าเครื่องนี้ไง อ๋อ เหตุการณ์นี้นะตำรวจเขาก็มานะ อะ ตำรวจ อ๋อ นั่นไงเจ้าตุ๊กตาตัวน้อยนั่น ตุ๊กตาหมี ขโมยพยานไปด้วยนะ นิสัยไม่ดีเลย โอเค เราต้องช่วย คุณลุงคนนี้กันนะคะ มาแล้ว เจ้าเครื่องนี้ ทำไงวะนี้ เป็นอย่างนี้อยู่ นี่เหรอ เออ เออ แล้วไงต่อ นี่ นี่เหรอ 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 เออ แอบงงเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงต่อ น่ะ ได้แล้วนี่ไง ต่อไป อันล่างนะคะ อันล่างนี่ยังไงเนี่ย เออ นึกก่อน จะนี่มา ดึงมานี่นะคะ ดึงมานี่แล้วก็ เจ้านี่ขึ้นไป <coughs> แล้วก็อันนี้มาตรงนี้ จากนั้นก็สีเขียวก็ลงมาอย่างนี้ อันนี้อย่างนี้ เจ้าตัวนี้ขึ้นไปนี้ จากนั้นเจ้านี่ก็มาอย่างนี้ สีเขียวมาอย่างนี้ สีฟ้ายังอยู่ที่เดิมนะคะ จากนั้นก็สีสีเขียว เอาอันนี้ลงไปตรงนี้ สีฟ้า กลับมาอย่างนี้ สีเขียวไป อึ๊บ อ่า ปลดล็อกแล้ว ได้สายชาร์จแล้วนะคะ พอเราได้สายชาร์จปุ๊บ เราก็ต้องเอาไปต่อให้ครับ ให้กับท่าน เสียบก่อน เสียบกับเราเองนะคะ อืดอืด โอ้ เราต้องมาเล่นเกมแล้วนะคะ เออ เกมทำลายเจ้า เฮ้ย อุ้ย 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 เอ๊ะ ต้องทำไง ต้องทำไงวะ นั่นไงกุญแจ เราต้องไปเอากุญแจเพื่อมาเปิด โอ้โห เป็นฝูงเลยนะคะ วิ่งวิ่งวิ่งเข้าวิ่งเข้า เออ เดี๋ยว เฮ้ แล้วเราจะไปเอากุญแจตรงนั้นได้ยังไง เดี๋ยวเข้าไปทางเดิมก่อน อุ้ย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 อื้อหือ พวกนี้เป็นพวกไวรัสนะ เราต้องเอาปืน อุ้ยอะ เดี๋ยว ขอตั้งหลักก่อน เราต้องเอาปืนมายิงพวกไวรัสพวกนี้ เด เด <laughs> ไปแล้ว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 วิ่งแล้วลูก วิ่งแล้ว อุ้ย เฮ้ย อ่า <coughs> ได้กุญแจแล้วนะคะ เอากุญแจไปไข เอาปืนมายิงพวกมันนะคะ ยิงพวกไวรัส พวกนี้ให้สิ้น เราต้องฆ่าเจ้าไวรัสพวกนี้ให้หมด จะทำการช่วยคุณลุงคนนั้นได้นะคะ คุณลุงเอเลี่ยน หนึ่งนะคะ เราต้องไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ยิงยากเล็กน้อยนะคะเนี่ย อุ้ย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  คือหยุดอยู่เฉยๆแล้วค่อยยิงก็ได้นะ แต่เรารู้สึกว่า มันเร็วเร็ว มันเร็วเร็วนะคะ เร็วเร็ว อ้าว ทางนี้ก็มาโผล่ทางเดิม ตรงนี้สามตัวนะคะ มาสิ อุ้ยอุ้ยกระสุน นี่แน่แลกกระสุนกันสิแลกกันสิ โอ้โห เอาดิ อ่า มาดิ มาดิ ยิงนะเว้ย เอ้ย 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 ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วอะนะคะ ปิ้ว ปิ้ว โอ้ย โอ้ย รู้สึกว่าปฐมพยาบาลจะเยอะมาก อุ๊ย อุ๊ย นี่ไง <laughs> เดี๋ยว นี่ไง ตายซะเถอะแก อุ๊ย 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 ตาย เหลือข้างบนนั้นเป็นฝูงเลยนะคะ <coughs> รู้สึกว่าเราจะต้องไปอีกทางหนึ่งนะ ไปทางด้านเลนบนนะคะ เลนบน โอเค เราจะกลับไปทางจุดเดิม ตรงนี้มันสามารถ สเปซ ออกไม่ได้ใช้เมาส์อย่างเดียวนะคะ โอเค ใช้เมาส์อย่างเดียวก็ใช้เมาส์อย่างเดียวค่ะ ไม่ว่ากัน ทางนู้นเราต้องไป เลนบนค่ะ อ่า อุ้ย โอ้โห เกือบโดนยิงนะคะ หลบทัน อุ้ย เอ้ย ไปทางนี้ก่อน อ่า ชิว ชิว ไม่ โอ้โอ้ เฮ้ย อื้อหือ อ้าว กระสุนติดนะคะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย อีกสิบสี่ตัว <coughs> อีกสิบสี่ตัวนะ นี่เนี่ย บังอาจทำเท่าแก่เราเหรอ คนที่เลี้ยงดูเรามา อุ้ย รู้สึกว่าเวลาโดนจะไม่เป็นไรใช่ปะ แต่อย่าโดนยิงแค่นั้นเอง เคเคเคอีกตัวนึง โอเค เจ็ดตัวนะคะ เจ็ดตัว เอ้า ผิดช่อง อีกแค่เจ็ดตัว อืม อืม อีกสี่ตัว ตรงนี้ไปแล้ว ตรงนี้ก็ไปแล้ว สี่ตัวเหรอ เหลือตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไปอีกมั้งเนี่ย เอ๊ะ ถ้าไปทางนี้ <coughs> แค่สี่ตัว สี่ตัวเอง สี่ตัวเอง ก็ตรงนี้ไปทางตันใช่ปะ เหลือตรงไหนที่ยัง เอ้า เรายังวิ่งกลับมาทางเดิมทำไมเนี่ย สี่ตัวเท่านั้น ไปหลบซ่อนกันอยู่ที่ไหนพวกแก เดี๋ยวนะ ทางนี้เราไปยัง ทางนี้เราว่าเรา อ้า อ้า โอเค อีกตัวเดียว ตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียวเท่านั้น ตรงนี้ไม่มีนะคะ โอเค งั้นแสดงว่าตรงนี้หมดแล้ว กลับกลับกลับ ถ้าตรงนี้ไม่มี ข้างบน ข้างบนเราไปมาแล้ว <coughs> ข้างซ้ายเราไปมาแล้ว ไปมายังวะ แล้วดิ เนี่ยเราไปมาแล้วตรงเนี้ย <coughs> อ่ะ <laughs> ไปมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ยิง อุ๊ยอุ๊ยใครทักอะไรมา อ่ะครบแล้ว เรียบร้อยนะคะ จัดการได้เรียบร้อย อุ้ยขอบคุณมากเลย แต่เราต้องไปช่วยแฟนเราก่อนนะคะ อ่า นี่ นี่ไง อืม เย้ เราได้มาแล้ว ได้มาแล้วเราก็ไปนะคะ ไปข้างล่างค่ะ เราไปขึ้นลิฟต์เหมือนเดิม เพื่อไปช่วยแฟนสาวเรา เข้าลิฟต์ก่อน โอเค แล้วก็ โอ้หาตั้งนานเนี่ย โอ้ไม่ใช่สิ มันต้องเริ่มยังไงนะ เป็นเหมือน นี้อย่างนี้เหรอ อืม อ่ะ ได้ละ โอเค โอ้นี่ไง ทุบ ทุบ อืม อืม แล้วมันจะแตกไหมเนี่ย อืม เออ <laughs> ทุบไปเถอะค่ะ เฮ้ย ทุบ ทุบ อืม ก็ยังไม่แตก เออ นี่นี่ หรือว่าเราต้องเอาค้อนอันนี้ไปทุบเจ้านี่นะ อ่ะ <coughs> แล้วเจ้านี่ แล้วก็ขาย โอ้ แล้วเราก็ทุบตรงนั้นตั้งนานนะคะ ขาย เจ้าพวกขี้โกงทั้งหลาย ลงนรกไปซะ อ้าว <laughs> ยังไงเนี่ย เราไขไปแล้วไขไม่ได้หรอ กำเลย เออ อะไร เอาไงดี อึ๊บ ปล่อยแฟนฉันนะ นี่แน่ แล้วเราจะทำยังไงล่ะทีนี้ ยังไงก็ต้องช่วยได้ เราต้องช่วยแฟนสาวเราให้ได้นะคะ เล่นเกมนี้ก็ได้จ้ะ เผื่อ เราจะได้รู้ความลับทุกอย่าง ไงเราก็ต้องช่วยแฟนเราให้ได้ นี่แน่นี่แน่ยิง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  ไม่ยอมไม่ยอม ยิงให้หมด ยิงให้หมดยิงให้หมด ยิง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  ถึงยังอะถึงแล้ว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  เย่ เราก็คือ อันนี้ทุบได้กุญแจไปกับ เอากุญแจไปไหนอะสเปรย์อะไรหรอ เอ๊ะเราต้องไปที่ไหนเนาะ อ๋อ นี่ไง เออ โอ้โหโยนทิ้งเลยเหรอ ถึงถึงขนาดโยนทิ้งเลยนะฮะ เออลืมนึกตรงนี้เลย ฉีดเลยค่ะ พวกเองพวกเองทำ ทำฉันกับแฟนไว้เยอะนี่แน่ <laughs> ตายซะเถอะ ไปช่วยแฟนก่อนฮึบ ฮึบ ฮึบ สวัสดีที่รักมารับแล้วไปกันดีกว่า เย่ นี่ฮะ ขอคุยกับ คนให้ความรู้ของเมืองอ่ะคุยไม่ได้ ออกข้างนอกนะ แล้วเราต้องทำยังไงหรอ อ๋อให้คุณผู้หญิง แล้วเรา ต้องไปหาใบพัดมาใช่ไหมเนี่ย เออ งั้นเราก็ต้องรู้สิ เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดคือ เออ โอเค อ่า หนึ่ง อี เย่ อ้าว อ๋อ เย่ นี่ไงได้แล้ว โอเค ไปเชิญก่อนเลยคุณผู้หญิง Lady First ดูสิเราสองคนจะไปไหนกัน โอ้ ท้องโลกกว้างนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปรับ อ่า สำหรับเกมนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับ Machinarium ค่ะ อุ้ย